กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับเมืองสุขสยามเปิดงานด้วยรักและผูกพันสายสัมพันธ์จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เมืองสุขสยามไอคอนสยามชั้นจีกรุงเทพมหานครนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมอบหมายให้นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดโครงการด้วยรักและผูกพันสายสัมพันธ์จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีดร.ยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนายสุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่โครงการสุขสยามนางฉางหมิงที่ปรึกษาด้านวัฒนธรรมสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารโครงการสุขสยามไอคอนสยามผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีเปิดนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดโครงการด้วยรักและผูกพันสายสัมพันธ์จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างวันที่ 2-5 เมษายน 2564 ณ เมืองสุขสยามชั้นจีไอคอนสยามกรุงเทพมหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันที่ 2 เมษายน 2564 วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผู้ทรงเป็นเอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทยและวิสิตศิลปินที่มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงโดยภายในงานมีการจัดแสดงหนังสือพระราชนิพนธ์ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยเช่นเจียงนานแสนงามย่ำแดนมังกรมุ่งไกลในรอยทรายเป็นต้นการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมการออกร้านหนังสือวรรณกรรมไทยจีนการออกร้านจำหน่ายอาหารไทยและอร่อย100 ปีรวมทั้งกิจกรรมสาธิตการประดิษฐ์งานศิลปะเป็นต้น
การจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับร่วมกับผู้บริหารของไอคอนสยามและสุขสยามนะครับรวมถึงทางสถานเอกอัครราชทูต ประจำประเทศจีนนะครับแล้วก็รวมถึงทางศูนย์วัฒนธรรมนะครับแห่งประเทศจีนณกรุงเทพนะครับเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อที่จะได้จัดกิจกรรมด้วยรักและผูกพันนะครับเป็นกิจกรรมที่ได้ส่งถึงความรักระหว่างคนจีนและคนไทยนะครับที่ไม่ใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกันนะครับรวมถึงนะครับก็เราจัดในวันนี้เนื่องจากเป็นวันพระราชสมภพของกรม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับอย่างดีกับทางประเทศจีนนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมีเรื่องของเทศกาลเฉลิมพระเกียรตินะครับรวมถึงมีเรื่องของวรรณกรรมนะครับระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนนะครับ